ไอ้เหี้ยแม่งมีไฟแม่งมีไฟด้วยเด้อ ไอ้เหี้ย
คนเต็มหน้ากูแล้ว
โอ้ย
น้องจะตีลังกาแล้ว โอ้ยยอ
คุ้นไหม
ใช่ใช่
คุ้นไหม ท่ามันเนี่ยคุ้นไหม เขาคุ้นมาก อ๋อ
วิสวยอ่ะ
โอ้ โอ้แย่แม่ง
ไม่ใช่หรอกสงสารคนตีกลอง
โอ้
เวียนหัวไหม จะเสร็จเมื่อไหร่
ฮะอะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย ฮะตายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เฮ้ยมึงเมมกูจะเต็มแล้วอ่ะแป๊บเดียวเหรอ
จริงอ่ะ
เออ โอ้โห เก็บเก็บเก็บไปสามสิบวิ
เอาสุภาพบุรุษไม่ต้องปิดฉากกับเขาแล้วครับเก็บกลับคืนไปเลย
<laughs>
งานหนักมากจะมาปิดฉากอีกที
เออโอ้
โอเคเยี่ยมมากนะครับ
โอ้โห
แต่ตอนที่ปล่อยนกพิราบเนี่ยได้ถามนกพิราบบ้างไหมว่ามันจะร่วมกับเราหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ได้ถามไว้นานเหลือเกิน
โอ้